สวัสดีครับผมผมบอลชันยิมนะครับวันนี้ครับผมมีสิริมาบอกครับนี่คือ n c r e a s e Magic Hair นะครับโอ้โหบางท่านถามว่าเฮ้ยทำไมแบบม่อค่อยเห็นทรงผมพี่บอลผมงอ,อกหรือว่าผมบางคือผมเป็นคนแบบว่าผมต้องดูแลตลอดนะผมจะเป็นคนเนี้ยบมากในเรื่องทรงผมนะ <S <S วันนี้ครับ n c r e a s e Magic Hair นะครับปิดผมบางผมงอ,อกคนมีปัญหาผมบางผมอ,อก คุณลองใช้ตัวนี้เลย EKIS Magic Hair นี่เป็นสเปรย์ที่ทำจากออร์แกนิกแล้วนะเนี่ยนี่งอกเหรอเนี่ยจะไปงานเนี่ยงอกเนี่ยมีกลิ่นหอมด้วยนะเป็นออร์แกนิกนี่เห็นปะดูดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องเงาะเยเนี่ยงอกเหรองอกเหรอเนี่ย เนี่ยปิดผมบางเนี่ยเห็นป่ะนี่เช็ดดูซ่นี่งอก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 นี่แล้วล้างออกง่ายล,ล้างแชมพูออก็อ,ออกเพราะมันคือออร์แกนิกนะนะครับดูครับอินคิสม a จิกแฮร์เฉียบโอ้โหไม่เล็นเ้ย 平静，没哭气死了姐。